ตอนที่สิบเก้า ยายอัปลักษณ์นี่เธอเป็นอะไรกับคุณชายซื่อถูกันแน่ เธอกล้าใช้น้ำเสียงแบบนี้พูดกับคุณชายซื่อถู ฉันนับถือความกล้าของเธอจริงๆ ฉันเองยังคิดเลยว่าเธอไม่กลัวตายจริงๆ ถอยออกไปให้หมด เธอเป็นแขกที่ฉันเชิญมา ครับคุณชาย เอ๊ะ เฮ้ย ดูเหมือนคุณชายซื่อถูเฟิงยังมียังพูดได้อยู่ คงไม่เป็นอะไรหรอก สาวน้อย เธอคิดว่ามันจบแล้วงั้นเหรอ บ้าเอ้ย เมื่อไหร่จะจบสักที คุณลุงซื่อถูไม่ยุติธรรมเลยทั้งๆที่ซื่อถูเฟิงเป็นคนบอกให้ฉันทำ ทำไมถึงได้เอาแต่หาเรื่องผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันล่ะ ซื่อทู่เฟิงเป็นลูกชายของฉัน เขาทำผิดก็แค่ผิด แต่สำหรับคนนอกอย่างเธอ อ้า ยังไม่เคยมีใครมาสร้างปัญหาที่บ้านซื่อถูของฉัน แล้วกลับไปได้อย่างสบายสบาย มาตกลงกันเถอะค่ะ พ่อยกเลิกการแต่งงานของพ่อแล้วผมจะยกเลิกงานหมั้นของผม ตกลงไหม แกมาทำลายงานแต่งของฉัน แล้วยังคิดจะให้ฉันปล่อยพวกแกไปง่ายๆอีกเหรอ ฝันไปเถอะ ยังมีอีกอย่าง ผมจะช่วยพ่อจัดการกับคุณปู่ เอ๊ะ ตกลง จำไว้ ต้องใช้ท่าไม้ตาย พ่อไม่ต้องเป็นห่วง พ่อลูกคู่นี้กำลังร่วมมือการจัดการกับคุณปู่ นี่เป็นประเพณีของตระกูลผู้มีอิทธิพลงั้นเหรอ คุณปู่ซื่อถูคนนี้น่าสงสารเกินไปแล้ว อาจ้า พวกแกพ่อลูกวางแผนร่วมมือกันจัดการฉันงั้นเหรอ ไม่ดูสถานะตัวเองเลย ตาแกแอบโจมตีงั้นเหรอ เฟิงช่วยพ่อจัดการตาแกนั่นซะ วันนี้พวกเราพ่อลูกจะยึดครองบ้านซื่อถู คุณปู่ขอโทษด้วยครับ เข้ามาเลย ปริมาณเกลือที่ฉันกินมันมากกว่าข้าวที่พวกแกกินอีก ทำไมฉันต้องกลัวเด็กเมื่อวานซืนอย่างพวกแกสองคนด้วย ตอนที่ยี่สิบ ตาเกใจร้าย คุณมันชั่วร้ายสุดๆ เฮ้อ พวกเราเป็นนักธุรกิจแน่นอนว่าต้องทำทุกอย่าง อ้า ปู่บ้า แม้แต่ผมก็ยังไม่เว้น ปู่อยากให้ตระกูลซื่อถูไม่มีผู้สืบทอดหรือไง เอ่อ โอเค สมกับเป็นครอบครัวเดียวกัน ฉันกังวลคุณปู่มากเกินไปจริงๆ ซื่อทู่เฝิงคนขี้เหนียว ฉันถูกรังแกตั้งมากมายจากการทำงานให้เขา แต่เขากลับไม่เพิ่มเงินให้ฉันเลยสักนิด แต่ก็ไม่ได้เสียแรงเปล่า ในที่สุดฉันก็รวยแล้ว คุณปู่คงคิดว่าถ้าอายัดบัตรธนาคารของฉันแล้ว ฉันจะยอมแพ้ ช่างไร้เดียงสาจริงๆ เขาคงไม่รู้ว่าหลานสาวของตัวเองสามารถเลี้ยงตัวเองได้ ชิงชิง เธอกลับมาแล้ว รีบไปส่งอาหารเร็ว มีคนสั่งให้เธอไปส่งแหละ ฟางฟาง ต่อไปนี้ฉันไม่คิดที่จะ เพราะเขาจะจ่ายสองเท่า จ่ายสองเท่า ฉันจะไป เธอกำลังจะพูดอะไรน่ะ เปล่า ฉันจะไปส่งเดี๋ยวนี้ ใครกันที่ใช้เงินมากขนาดนั้น เงินจ๋าฉันมาแล้ว สวัสดีค่ะ ใครเป็นคนสั่งอาหารคะ ฉันเอง หือ ทำไมถึงได้เจอยายหลานชินย่านผู้หญิงที่ปากร้ายนี่อีกแล้ว ชินย่านวันนี้ฉันเลี้ยงเอง ไม่ต้องเกรงใจ อาหารมาส่งแล้วขอให้รับประทานอย่างมีความสุข ค่าอาหารบวกค่าบริการทั้งหมด ห้าร้อยยี่สิบหยวน ขอขอบคุณที่มาอุดหนุน พี่เซียวเซียว เธอ เธอคือเฉินซิงซิงที่ฉันพูดถึง หืม เธอคือเฉินซิงซิง หน้าตาอัปลักษณ์ขนาดนี้ยังกล้าออกมาเจอคนอีก อัปลักษณ์ ทำงานบริการต้องอดทน รีบรับเงินแล้วออกไป ตอนที่ยี่สิบเอ็ด อาหารมาส่งแล้ว กรุณาจ่ายเงินด้วยค่ะ พี่เชียวเชียว พี่อย่าทำให้ฉันต้องลำบากเพราะว่าเธอตีฉันเลย ให้เงินเธอไปเถอะ เธอเลวร้ายมาก แสดงอย่างสุดความสามารถ เออ นี่มันหาเรื่องกันแล้ว ชินย่า เพราะเธอใจดีเกินไปถึงถูกแกล้งแบบนี้ ฉันไม่จ่ายเงินแล้ว ฉันไม่ต้องการมันแล้ว เอาออกไป ความอัปลักษณ์ของเธอมันทำให้ฉันสะอิดสะเอือน เห็นเธอแล้วฉันกินข้าวไม่ลง ยายบ้านี่หาเรื่องฉันอีกแล้ว และยังจะแกล้งทำเป็นไร้เดียงสาอีก การจัดส่งอาหารมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อย่าทำให้ฉันต้องลำบากเลย ได้โปรดจ่ายเงินด้วย ทำให้เธอต้องลำบากแล้วทำไม คนที่โดนก็คือเธอ ได้ ดูเหมือนว่าวันนี้ฉันต้องจ่ายเงิน งั้นฉันจะไม่เกรงใจแล้ว อะ เฉินชิงชิง เธออยากตายหรือไง ฮึ ฉันอยากตายงั้นเหรอ เออ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม พวกเธอเป็นคนที่สั่งอาหารและไม่ยอมไม่ยอมจ่ายเงิน เพราะฉะนั้น ฉันจึงสอนบทเรียนให้พวกเธอ หา ถ้าอาจารย์ถามก็อย่าลืมเป็นพยานให้ฉันล่ะ ใช่แล้ว พวกเธอเป็นคนหาเรื่องก่อน พวกเรารู้ดีว่าใครถูกใครผิด พวกเราจะเป็นพยานให้เธอ ฉันไม่ชอบพวกเธอมานานแล้ว แข็งเป็นก้อนหิน ฉันเปลี่ยนห้องเรียนไปแล้ว แต่ทำไมยังไม่มีที่เงียบๆให้เรียนอีก เฉินชิงชิง ยายชั่ว โวยวายอะไรกัน ซื่อทู่เฟิง ตอนที่ยี่สิบสอง พี่เฟิง ฮือฮือ พี่เฟิง เฉินชิงชิงแกล้งฉันอีกแล้ว เธอเทอาหารใส่พวกเราและอาหารก็ยังหอม ไม่ใช่สิ ร้อนร้อน ฮือฮือ ผู้หญิงชั่วทุกคนมีทักษะการแสดงที่ยอดเยี่ยมจริงๆ หวาดกลัว เฉินชิงชิง เรื่องที่งานแต่งงานยังไม่ได้คุยกันเลย ทำไมเธอยังไม่ยอมเลิกยุ่งกับหลังชินย่านอีก คุณซื่อทู่เฟิง นายจะถามสาเหตุก่อนไม่ได้เหรอ หืม ฮือฮือ พี่เฟิง คราวนี้ฉันไม่ได้เป็นคนทำ เชียวเชียวสั่งอาหารและเธอไม่อยากกิน ฮือฮือ ทั้งหมดเป็นความผิดของเธอ ชิ ทำให้ตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ ถ้าไม่ใช่เพราะเธอแล้วยายนั่นจะมาหาเรื่องฉันทำงั้นเหรอ มันไม่เกี่ยวกับชินย่า แค่ฉันเห็นเธอแล้วอารมณ์เสีย ฉันเลยไม่อยากจ่ายเงิน เฉินชิงชิง เธอมีอะไรจะพูดอีกไหม เรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับชินย่า ขอโทษเธอเดี๋ยวนี้ ผู้หญิงคนนี้ไม่กลัวตายหรือไง สิ่งที่เกิดขึ้นในงานแต่งงานกว่าฉันจะจับกันได้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย หลานอีย่าง พี่ชายของหลานชินย่า ทำได้ทุกอย่างที่ต้องการ ถ้าเขารู้ผลตามมาจะ ฮะ ไม่เกี่ยวอะไรกับเธอ นายช่างยุติธรรมจริงๆ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ทำไมฉันต้องขอโทษเธอด้วย เฉินชิงชิง ฉันบอกให้ขอโทษ ไม่ ชิงชิง ทำไมเธอใช้เวลานานขนาดนี้ ฉันรอเธอที่ห้องสมุด ตกลง นี่มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าไม่ขอโทษ ต่อไปฉันจะทำให้พวกเธอหาเงินในโรงเรียนและเมืองหยุนเฉินไม่ได้สักหยวนเดียว เชิญตามสบาย ถึงฉันจะอดตาย ฉันก็จะไม่ขอโทษ ถ้าฉันไม่ผิด ได้ได้เดี๋ยวก่อนนะ เธอ คุณชายซื่อถูได้โปรดใจเย็นๆ งั้นฉันขอโทษแทนคุณ พวกคุณแทนฉิงฉิงได้ไหม จะขอโทษแทนเธอได้ ถ้าเธอคุกเข่าลง ฉันจะยกโทษให้พวกเธอ หา คุกเข่า เธอบ้าไปแล้วเหรอ เราจะไม่คุกเข่าให้คนอย่างพวกเธอ ตกลงฉันจะคุกเข่า ฮะ ฟังฟัง เธอจะทำอะไร ชิงชิง ถ้าฉันหาเงินไม่ได้ ฉันก็ไม่สามารถเรียนต่อที่นี่ได้ บ้าน บ้านฉันไม่มีเงินจ่ายค่าเทอม ฉันสอบเข้ามาอย่างยากลำบาก ฟังฟัง เธอ ช่วงสนทนา คุณจะทำอย่างไรเมื่อเจอกับผู้หญิงรวยที่เย่อหยิ่งมาหาเรื่อง เอ ไม่สนใจเธอแล้วเดินจากไป บี สอนบทเรียนให้เธอรู้ว่าสังคมเลวร้ายแค่ไหน ซี เปลี่ยนเธอให้เป็นเพื่อนสนิท ตอนที่ยี่สิบสาม ชิงชิงไม่ต้องห้ามฉันแค่คุกเข่าเองฉันไม่เป็นไร ฉันให้เธอหมดเลย มันมากพอที่จะทำให้เธอเรียนต่อที่นี่ได้ ไม่ว่าเราจะจนแค่ไหน ถ้าเราไม่ผิด เราก็จะไม่ขอโทษเด็ดขาด พี่เฟิง ครั้งนี้ต้องสั่งสอนเฉินชิงชิงให้ได้นะ เธอเอาแต่แกล้งฉัน จะจบได้หรือยัง ฉันบอกให้พอ เธอไม่เข้าใจเหรอ ค่ะค่ะเข้าใจแล้ว เฉินชิงชิง ฉันจะจ่ายเงินแทนพวกเธอเอง เดี๋ยวฉันจะโอนให้พวกเธอ พวกเธอรีบไปซะ ทำไมอยู่ดีๆ ซื่อทู่เฟิงถึงได้มาไกล่เกลี่ยให้ มีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า ขอบคุณ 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 คุณชายซื่อถู ดูน่าสงสัย เธอมองฉันแบบนั้นหมายความว่ายังไง ชิงชิงไม่เป็นไรแล้ว พวกเรารีบไปกันเถอะ เร็วเข้า ให้ตายสิ พี่เฟิงปกป้องฉันจริงๆอีกแล้ว ถึงชิงชิงฝากไว้ก่อนเถอะ มหาวิทยาลัยเซรอนเลน เฮ้ย จางฟางฟางเป็นคนดี เธอเอาบัตรธนาคารมาคืนฉัน ไม่อย่างนั้นฉันคงต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมจริงๆ แต่ตาบ้าซื่อทู่เฟิงนั่นช่วยฉันจริงๆเหรอ วันนี้เขากินยาผิดขวดหรือเปล่า ให้คนสวย ว้าว หล่อจังเลย เหมือนหยุนเหมือนหยุนเฉินมีฮวงจุ้ยแบบไหนกันแน่ถึงได้มีหนุ่มหล่อมากมายขนาดนี้ แต่หล่อไม่เท่าซื่อทู่เฟิงและกู้หนานซีงั้นช่าง เอ๊ะ คนสวย หืม หืม เรียกฉันเหรอ แถวนี้ยังมีคนอื่นอยู่อีกเหรอ ฉันไม่เห็นเลยสักคน เพราะในสายตาของฉัน เธอคือโลกทั้งใบ คนคนนี้ช่างน่าช่างปากหวานจริงๆ แล้วมีอะไรหรือเปล่า มีแน่นอน